สวัสดีครับ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับผมเดชากร ในรายการสรุปข่าวและวิเคราะห์ราคาทองคำวันนี้ช่วงเช้า ประจำวันที่ 17 พฤศจิกายน 2564 นะครับ มาดูราคาทองกันก่อนนะครับ ปรากฏว่าเมื่อวานมีการประกาศ 2 ครั้ง ครั้งที่2เนี่ยประมาณเกือบบ่าย 4 โมงเย็นในทองคำแท่ง 96.5% ราคาขายออก 28,950 บาทครับ ส่วนราคารับซื้อคืน 28,850 บาทด้วยกัน ส่วนราคาทองรูปพรรณ 96.5% ราคาขายออกปิดที่ 29,450 บาท และราคารับซื้อคืนอยู่ที่ 28,334 บาทครับคุณผู้ชม ถ้ามาดูราคาย้อนหลังเนี่ยประกาศตอนแรกก่อนเลยเนี่ยลบมา100 บาท และหลังจากนั้นบวกขึ้นมา 50 นะครับ เพราะฉะนั้นหลงโจงแล้วเนี่ยลงจากวันก่อน 50 บาทนะทอง ที่ลงเนี่ยไม่ใช่อะไรครับนะค่าเงินบาทแข็ง และเมื่อคืนเข้าไปถึงแนวสัก 1,880 คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับ แล้วก็อ่อนตัวลงมาเจอแรงเทขายระยะสั้นวันนี้ก็ 1,850 ลงมาเหมือนเดิมนะวิ่งขึ้นไปปุ๊บตัดออก ใครขายไม่ทันไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ แต่ถ้าใครขายทันก็เล่นรอบกันต่อได้ เพราะมันเกือบจะชนฟิโบนัชชีพอดีมันชิงขายกันหมดเลยเมื่อคืนเมื่อวาน นะฮะแต่ถ้าถือแล้วถือต่อได้นั้นโซนเนี่ย 1,820 ใช่ไหมของเรา1กับ 1,850 แต่ผมไปเห็นคิดโก้มาเนี่ยเขาขยับขึ้นมานิดนึง ประมาณ 1,830 ถึง 1,850 แบบเนี้ยเราสามารถที่จะขยับตามเขาได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อหาของวันนี้ เดี๋ยวไปดูข่าวกันทั้งข่าวภาคภาษาไทย และข่าวภาคภาษาอังกฤษครับ ในส่วนของค่าเงินนะครับ น่าจะเห็นอยู่นะเดี๋ยวผมดูจอนิดนึงเห็นนะมันจะได้ไม่ต้องซ่อนตัววิ่งอยู่นะครับ เพราะว่าเมื่อวานมันมีตัวดัชนีข้างล่างที่มันบังไป สมาชิกก็ช่วยแจ้งกันมาว่ามัน อาจจะหายไป แนวรับสำคัญนะคุณผู้ชมยังอยู่ที่ 32.70 บาทนะครับสำหรับตัว ค่าเงินบาทนะครับ แล้วก็แนวต้านจะอยู่ที่ 32.90 บาท ผมเน้นย้ำเรื่องเดิมนะครับ ไม่ได้ดีตอนนี้เศรษฐกิจยังแย่อยู่ แต่ว่าเงินมันไหลเข้ามาอย่างค่าเงิน ลีราของตุรกีเองเนี่ยมันร่วงต่อเนื่องแล้วมันหนีเข้าดอลลาร์จนทำให้พุ่งจนจะแตะ 96 อยู่แล้ว ถ้าคุณได้เห็น ตัวเลขเศรษฐกิจดีด้วย เงินชาวบ้านชาวช่องแย่ด้วยก็เลยไหลกันเข้ามาที่ดอลลาร์หมดก็ไม่ได้ว่าอะไรแหละครับ ถ้าทองขึ้นมาแต่เมื่อคืนทอง 1,700 1,878 เกือบจะถึง 1,880 นะไม่ผ่านเจอทุบลงมาโป้ง 1,850 เพราะฉะนั้นเองถ้าขายไม่ทันไม่ต้องซื้อเพิ่ม ถ้าขายทันสำหรับคนเล่นสั้นเนี่ยก็กลับมาหาได้เช่นเดียวกันสำหรับเหมือนกันใครที่เล่น PEX อยู่อะ ที่เป็น Go Digital อะครับ 1,840 ให้ต่ำกว่านี้ครับ ค่อยๆทยอยเก็บได้เช่นเดิม เพราะภาพของเงินเฟ้อตอนนี้ตลาดกำลังมองว่ามันไม่ค่อยเชื่อคุณเจอโรมพาเวลแหละเพราะว่าจริงๆมันเฟ้อจริงตามตัวเลขเศรษฐกิจครับ ในส่วนของข่าววันนี้คุณจะได้เจอว่า bond yield เขาจะเล่นข่าวกันเละเทะเลยนะฮะในข่าวที่วิ่งอยู่คุณก็จะเห็นว่า bond yield สหรัฐดีดตัวดีดตัวแต่คำว่าดีดตัวคือต้องมาดูว่าราคามันขายกันเละเทะเหมือนกัน ถามว่าขายพันธบัตรระยะไกลระยะกลางมันคืออะไร ก็คือว่าเขามองว่าตลาดจะปรับตัวขึ้นเห็นไหมเขาจะวิ่งกันสวนกันแบบนี้แทบจะทุกวันคุณผู้ชม เมื่อคืนตลาดมองว่าเศรษฐกิจกำลังอาจจะกลับมาเพราะว่าเกิดการเจรจาการค้ารอบใหม่ เจรจาเสร็จหรือยังยังไม่รู้ เขาเบ็ดกันเห็นไหมเนี่ย high risk expect return ที่เขาบอกมาอย่างเงี้ยเขาเล่นกันก่อนเขาขอต้นน้ำมันก่อนในตลาดหุ้นหรือทุกๆตลาดก็จะมีภาพแบบนี้ปรากฏอยู่เสมอครับ คราวนี้นะพอ ตลาดพันธบัตรร่วงมันออกจากตลาดพันธบัตรมันเข้าตัวไหนเห็นไหมมันก็เข้าตลาดหุ้นกันจะๆเลยสำหรับเช้าวันนี้ดาวโจนส์อาจจะไม่เข้าบวกนิดนึงนะแต่ข่าวก็พาดหัวว่าบวก200นะแต่ NASDAQ กับตัว S&P 500 บวกจริงบวกจังครับแต่ยังไม่ทำนิวไฮนะก็เล่นสลับลงกันอย่างเงี้ยทั้งที่เรารู้ว่า มันก็เฟ้อๆมาแต่ว่าทำยังไงได้ล่ะครับถ้ามันยังไม่ลงทุกคนก็ยังอยากถือกันต่อไม่อยากจะแค่เวลาหลุดแล้วเนี่ยอย่าออกเป็นคนสุดท้ายที่ต้องจ่ายรอบวงมันก็มีทุกๆตลาดเช่นเดียวกันนะครับมันไม่ใช่ตลาดคริปโตเคอเรนซีที่เสี่ยงหรอกทุกๆตลาด มีความเสี่ยงมากน้อยก็แล้วแต่ตลาดครับคุณผู้ชม ในส่วนของข่าววันนี้นะครับไฮไลท์เนี่ยเยอะแยะมากมายทีเดียวเดี๋ยวผมค่อยๆไล่สรุปให้ดูนะบาทยังแข็งดอลลาร์ยังแข็งต่อเงินยังไหลเข้าไม่เปลี่ยนนะครับจีนสหรัฐเนี่ยที่จบออกมาตึงๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยยังไม่รู้ว่าผลการประชุมในเรื่องของยอดเขาเรียกการเจรจาการค้าจะเป็นยังไงต้องเรียกว่าใส่เครื่องหมายคำถามไว้ก่อนนะ เมื่อคืนทองโลก 1,880 ไม่ผ่านตัวเลขค้าปลีกออกมาดีดอลลาร์กับหุ้นขึ้นหมดยกเว้นทองโดนทุบลงมาบิตคอยน์ก็ร่วงด้วย ทีนี้ทางฝั่งของบิตคอยน์ที่ร่วงลงมามันมีข่าวพวกทางฝั่งจีนก็แบนรัฐวิสาหกิจนะห้ามคือรัฐวิสาหกิจของจีนถ้าผมจำไม่ผิดเขามีความสามารถในการหารายได้ได้เองนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยตอนเกิดวิกฤตเอเวอร์แกรนด์ที่ตอนนี้ซาซาลงไปแล้วเนี่ยรัฐวิสาหกิจพยายามจะไปเจรจาซื้อ ตึกบางส่วนของเอเวอร์แกรนด์และให้เช่าเสียด้วยซ้ำไปนะก็มีความสามารถอยู่ตรงนี้เขาเก็บภาษีได้นะ ในขณะที่ตอนนี้ ข่าวที่จริงๆจังๆเมื่อวานนะสรรพากรสหรัฐเนี่ยออกมันมีกฎหมายที่คุณโจไบเดนลงนามเนี่ย เขาบอกว่าธุรกรรมอะไรที่ซื้อขายบิตคอยน์มากกว่า 10,000 เหรียญนั่นก็คือประมาณ 300,000 บาทเนี่ยจะต้องรายงานสรรพากรด้วย ก็จะเก็บภาษี แต่บ้านเขาภาษีก็ได้กำไรเก็บภาษีขาดทุนเอาไปลดหย่อนภาษีได้มันก็ค่อนข้างจะดีกว่าบ้านเรานิดนึง บ้านเรามันขาเดียวถ้ามีกำไรเขาเก็บถ้าขาดทุนอาจจะต้องช่วยเหลือตัวเองก็ว่ากันตามเนื้อผ้าไปนะครับ ในขณะที่ถ้าเป็นราคาทองสักนิดนึงเดี๋ยวผมข้ามไอ้ตัวนี้ไป คือเมื่อวานข่าวตลาดหุ้นมันดีด้วยทางฝั่งของ สหรัฐก็คือ ยาโมนูพิโลเวียเนี่ยเขาแจกสูตรเนี่ยประมาณ95ประเทศนะเขาไม่รวมไทยนะครับทีนี้การแจกสูตรอย่างเงี้ย มันต้องผ่านเหมือนกับถ้าคุณยังจำได้เมื่อวานเนี่ยมันจะมีข่าวที่บอกว่า ทั้งฝั่ง Intel เนี่ยเขาขออนุญาตรัฐ สหรัฐเนี่ยประเทศเขานะไปผลิตจีนเนี่ยเขาก็ไม่อนุญาต มนุษย์พิลาเวียเหมือนกันนะแจกสูตรเนี่ยมันก็ต้องขอรัฐบาลเหมือนกันว่าจะแจกได้ไหมก็คือเป็นความลับของชาตินะก็คือว่าเป็นคนสหรัฐ ผมอาจจะเดาเล่นๆว่าประเทศ95ประเทศนั้นก็อาจจะเป็นสหรัฐได้ดุลการค้าส่วนหนึ่ง และอาจจะซื้อพ่วงซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐส่วนหนึ่ง ว่าในประเทศที่ยังไม่ได้ก็ต้องให้อะไรสหรัฐนะก็แล้วแต่ว่าจะได้สูตรลงมา อย่างประเทศที่ขอตั้งโรงงานเลยมันก็ต้องมีสายสนกลในนะครับ มันยืนด้วยผลประโยชน์นะระบบในการปกครองโลกระหว่างประเทศอันนี้ก็ต้องว่ากันตามเนื้อผ้านะบ้านเราก็เดี๋ยวค่อยดูฮะสูตรอาจจะได้มา ราคาทองเมื่อวานมีการประกาศ2ครั้งด้วยกันนะแท่ง1บาท 28,950 นะครับรูปพรรณ 29,450 บาท ครึ่งสลึง 4,119 บาทครับ1สลึง 7,738 บาท2สลึง 14,930 บาทด้วยกัน คราวนี้ข่าวสำคัญเนี่ยโลกมันจับตาอยู่ในฝั่งของตลาด traditional ตลาดหลักก่อน เดี๋ยวผมไล่ให้ก่อนนะนี่ฮะข้อเสนอของ Intel เนี่ยเขาไม่ให้ไปผลิตที่จีนนะกลัวความลับรั่วไหลกัน ทีนี้เองเนี่ยผมยังคาเรื่อง trade war ไว้เพราะผมยังเน้นประเด็นหลักว่าตอนนี้เองเนี่ยข้อตกลงทางด้านการค้าเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้มันจะทำให้หุ้นสหรัฐไปได้ต่อ ถ้าไปต่อไม่ได้ในเรื่องข้อตกลงการต่างการค้าเงินมันจะไหลออกบ้างบางส่วนและถ้าไหลออกบ้างเนี่ยถ้ามันออกมาเยอะๆมันพร้อมใจมันพานิคกันล่ะ ไม่รู้ว่าบิตคอยน์ไม่รู้ว่าดอลลาร์ไม่รู้ว่าทองหน้างานมันต้องมีสักตัวหนึ่งที่ขึ้นและอาจจะแรงกว่าเพราะเงินมันไหลออกจากตลาดหุ้นอันนี้เรื่องแรกก่อนนี่ทบทวน เรื่องที่2ที่ตามมาหลังจากนั้นเนี่ยมันต้องดาวไว้เลยว่าคุณเจเน็ตเยเลนมาแล้ว เมื่อวานเนี่ยจริงๆอยู่ในทีมเจรจาก็ตกลงการค้าด้วยแต่แกก็พูดเรื่องหนี้ไปด้วยนะครับแกบอกว่าตอนนี้เพดานหนี้เนี่ย ตอนแรกมีเงินใช้ถึง3ธันวาเนี่ยตอนนี้ยืดได้ถึง15ธันวา ยืดเรื่องอะไรยืดให้ สภาผู้แทนราษฎรสสสวเนี่ยไปพิจารณาในการเพิ่มเพดานหนี้ให้ไม่งั้นพัง มันจะวิ่งมาถึงตัวนี้ครับ ตัวปฏิทินเศรษฐกิจตัวนี้มันจะต้องขีดค่าเพดานหนี้มันจะกลายเป็นตรงนี้มันจะกลายเป็น15ทีนี้พอเป็น15ธันวาเรียงลำดับปฏิทินเศรษฐกิจใหม่ มาก่อนเลยครับ CPI ตัวเลขเงินเฟ้อที่10ธันวา ถามว่าทำไมต้อง15มันช่างเหมาะเจาะพอดีเลยเพราะว่าวันรุ่งขึ้นประชุมธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐ คุณมีอะไรได้ทำแน่นอนครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะวางแผนดีๆเดือนหน้าวันหยุดเยอะด้วยวางแผนพักผ่อนวางแผนการลงทุนเพราะว่าหลังจากวันที่15มันจะเข้าสู่คริสต์มาสบ้านเขาเนี่ยเขาไม่ค่อยทำงานแล้ว มันจะนิ่งๆ2อาทิตย์แล้วปีใหม่ค่อยว่ากันอีกทีนะนั่นลักษณะของตลาด traditional เดิมแต่ Bitcoin ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะเป็นยังไงเพราะปีที่แล้วเนี่ยนะ วิ่งกันตั้งแต่นู่นเลยครับตั้งแต่ธันวามาแล้วมกราก็แรงต่อเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะ ทีนี้ข่าวเมื่อคืนมีอะไรบ้างคุณจะเห็นข่าวประกบกันเรียบร้อยเลยบอนด์ยิลด์ดีดตัวเนี่ยก็เคขายกันหลังเห็นไหมข่าวก็ออกว่า ยอดค้าปลีกสูงกว่าคาดดอลลาร์แข็งรับยอดค้าปลีกเห็นไหมคุณผู้ชมคุณฟัง ดาวโจนส์ขึ้นนะครับจริงๆแล้วคือถ้าคือข่าวเขียนให้เรางงเองเขาไปบอกว่าไฟเซอร์สวนตลาดจริงๆไม่ต้องเขียนแบบนี้ ดาวโจนส์พุ่งเพราะว่าเงินเนี่ยมันไหลออกจากตลาดพันธบัตรอายุไกลๆเข้าสู่ตลาดหุ้นไล่ราคากันมันก็โยกไปโยกมากันอย่างนี้แหละครับมันก็ settle เนี่ยคุณขายเหมือนกับว่าตลาดคริปโตเคอเรนซีขายปั๊บก็ได้ตังมาแล้วไปเข้าตัวอื่นแบบนี้แต่คริปโตเคอเรนซีมันเป็นเทรนด์เดียวกัน แต่ตลาดหุ้นตลาดพันธบัตรตลาดทองตลาดดอลลาร์จะไม่ค่อยเป็นเทรนด์เดียวกันตัวหนึ่งขึ้นตัวหนึ่งลงนะครับทอง future ก็เลยร่วงเห็นไหม เนื่องจากดอลลาร์แข็งและ bond yield อีกแล้วมันเป็นข่าวประกบเห็นไหมครับคุณผู้ชมจะได้เห็นเวลาคุณไปอ่านข่าวจะได้รู้กันนะ สรุปหน้านี้คืออะไรก่อน สรุปหน้านี้ก็คือมีข่าวเพดานหนี้ที่อาจจะยืดได้ให้กับคณะทำงานมันเป็นข่าวที่บวกกับตลาดหุ้นครับเห็นไหมแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจที่ดีมันก็บวกกับตลาดหุ้นรวมไปถึงมีเงินเข้าจากพันธบัตรอายุไกลๆที่เขาแห่กันซื้อก่อนหน้านี้ก็แห่ขายกันมาแล้วก็เข้าตลาดหุ้นหุ้นมันก็เลยพุ่งขึ้นขึ้นได้นานหรือเปล่ายังไม่รู้ครับเพราะยังมีจ่ออยู่3 ธันวาเป็น15 ธันวานั่นแหละครับเรื่องนี้ยังไม่จบครับยังมีหนี้เยอะอยู่ โอเคเราไปกันต่อที่ตัวเลขเศรษฐกิจก่อนนะครับเมื่อวานเมื่อคืนเนี่ยนะครับตัวเนี่ยยอดค้าปลีกของเขาเนี่ยออกมาสูงทีเดียว ออกมาสูงหุ้นไปต่อนะทีนี้ออกมาสูงเนี่ยถามว่าทำไมดอลลาร์ไม่ร่วงบ้างในเมื่อเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเนี่ย น่าจะโยกไปที่ตลาดหุ้นชาวบ้านเนี่ยครับ เมื่อวานเนี่ยถ้าเป็นข่าวหน้าหนึ่งเลยทางฝั่งของค่าเงินนะครับค่าเงินตุรกีร่วงทำนิวโลต่อ เพราะงั้นเนี่ยทางฝั่งยุโรปแย่มันก็ไหลเข้ามาที่ดอลลาร์หมด หน้างานก็อยู่ที่ว่าจะซื้อทองบ้างไหมเนี่ยทองเลยถึงร่วง แบบไม่เยอะซื้อติดปลายนวมกันแต่ตอนหลังๆนี่เป็นผ้านวมแล้วซื้อกันเยอะแต่ยังไม่เข้าในส่วนของกองทุน SPDR แค่นั้นเอง ตัวเลขที่ดีพาตลาดหุ้นขึ้นแต่ตัวเลขที่ดีก็จำเป็นจะต้องลด QE แล้วก็ขึ้นดอกเบี้ยไม่ใช่หรือตลาดก็กลบข่าวนั้นไปก่อนนะขึ้นก่อนไล่ก่อนนะเก็งกำไรกันก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันเห็นไหม แต่คราวนี้วันนี้วันพุธวันพฤหัสเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบว่าเฮ้ยไปสัมภาษณ์แล้ว มันจะขึ้นอยู่กับคำพูดครับ <laughs> ว่าสมาชิกแต่ละท่านเนี่ยจะขึ้นดอกเบี้ยจะลด QE เขามีความเห็นยังไงมันใช้มนุษย์แล้วมันไม่ใช่ใช้ตัวเลขแล้ว ตัวเลขยังโดนคำครหาอยู่เลยว่าอาจจะเป็นการเมคได้หรือเปล่าทีนี้คำพูดมนุษย์เนี่ยมันก็กลับได้ มันก็กลิ้งได้ถูกไหมคุณผู้ชมนะโดยเฉพาะในส่วนของตัวประธานธนาคารเอง กลางเองคุณเจโรมเนี่ยก็รู้อยู่แหละว่าเงินเฟ้อมันมีแต่พูดไม่ได้พูดแล้วคนไม่ถือเห็นไหมเพราะนั้นเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ ต้องบอกว่าเนี่ยผันผวนจากมันไม่แน่นอนอย่างนี้แน่นอน นะครับแล้ววันนี้มันก็อาจจะเป็นตัวอื่นที่มาเล่นกันอย่าง crude oil inventory เนี่ยตอนนี้ทางฝั่งสหรัฐเองเนี่ยนะพยายามเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันแล้วก็พยายามที่จะ สำรองสต็อกไว้เรื่อยๆนะครับเผื่อวันไหนเนี่ยราคาน้ำมันพุ่งเนี่ยเขาจะระบาย น้ำมันออกจากคลังสำรองทางยุทธศาสตร์ของเขา เพราะฉะนั้นก็พยายามควบคุมราคาน้ำมันไม่ให้สูงเพราะว่าเดี๋ยวหุ้น มันต้นทุนคือถ้าราคาพลังงานสูงนะครับคุณผู้ชมมันจะทำให้ต้นทุนในการผลิตมันสูงราคาหุ้นจะตกมันเล่นกันอย่างนี้จริงๆคุณผู้ชมเนี่ยคือตัวเลขเนี่ยที่เอามาเนี่ยในฝั่งของตลาด traditional market มันเป็นอย่างนี้ และต่อไปถ้าคุณอยู่ในโลกดิจิตอลนะครับมันมี synthetic stock ใช่ไหมหุ้นสังเคราะห์มาหุ้นกลุ่มใหญ่ๆ มันจะเล่นกัน real time แบบนี้เลยเมื่อวันนั้นที่เราไปถึงเนี่ยมันจะต้องใช้วิธีการรับรู้ข่าวสารแบบนี้กันก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นในแต่ละข่าวที่ออกมานะครับเนี่ยต้องประเมินให้ได้ว่ามันเกี่ยวอะไรกัน ทีนี้ในข่าว หน้าหนึ่งทางฝั่งภาคภาษาอังกฤษกันบ้างก็ทองนะครับยังยืน 1,850 นะตอนนี้ เขาเดิมพันแล้วนะว่าทองเนี่ยไม่ว่า inflation เนี่ยมันจะมีอย่างต่อเนื่องมันไม่ใช่ชั่วคราวข่าวมันเขียนให้แบบนี้แล้วครับคุณผู้ชมนักลงทุนอารมณ์ตลาดมาว่ากันแบบนี้ล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยทองเนี่ย 1,820 1,850 หรือแม้กระทั่งตัวคริปโตเคอเรนซีที่น้องๆก็ชอบเล่นเนี่ย PAX PEX อะไรพวกนี้นะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะซื้อหาได้ 1,840 หรือต่ำกว่านั้นสามารถเก็บได้เช่นเดียวกันนะฮะเพราะนั้นเองเนี่ยยังดีกับทองยังเป็นผลบวกกับทองเพราะตอนนี้เป็นแบบนี้แล้ว ในฝั่งของคริปโตเคอเรนซีตอนนี้เช้านี้ต่ำกว่า 60,000 เสียแล้วนะครับเพราะว่าเจอ regulator กวนเหลือเกินช่วงนี้แบนกันเละเทะเลยคุณผู้ชมแต่อย่างน้อยที่สุดรายใหญ่ก็ยังมีข่าวว่าเก็บเป็นระยะ ที่ขึ้นข่าวหน้าหนึ่งวันนี้ก็ยังไม่เสื่อมเหมือนกันนะคุณอีลอน มัสก์ไม่ใช่เสื่อมอะไรก็คือยังแบบตลาดยังเล่นข่าวกันอยู่เพราะว่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ยไปเจอแบบว่าเอ๊ะตอนนี้ยังเป็นปริศนาอยู่เลยว่าจริงๆแล้วแก ขายออกมาเนี่ยมันใช่เรื่องภาษีเรื่องเดียวมันมีสายสนกลในหรือเปล่าเขาทำมาเป็นสกู๊ปนะครับในส่วนที่เราคุยกันจากข่าวภาคภาษาไทยครับนี่คือคุณเจเน็ตเยลเลนนะครับก็ส่งจดหมายไปทางฝั่งคอนเกรสสสสวเขาบอกว่าเพดานหนี้มีเงินใช้ถึงตอนนี้จาก3ธันวาเลื่อนเป็น15ธันวาก็จะได้เวลาให้คุณหายใจหายคอกันในการตกลงกันให้ดีนะนักการเมืองเนี่ยคุณเจเน็ตเยลเลนพยายามสื่ออย่างนี้นะตกลงกันให้ดีอย่าให้มันเลยวันที่15ไม่งั้น มันจะเกิดภาวะ government shutdown ได้คุณผู้ชมนะครับ ในส่วนของตลาดหุ้นตอนนี้ทุกคนมองเฮโลตัวอื่นนะผมมอง NVIDIA ครับ <laughs> เพราะว่าปัญหา chipset ที่กำลังขาดแคลน Intel ไปตั้ง chipset ที่จีนไม่ได้มันขาดกันต่อขาดแคลนกันต่อแบบนี้หุ้นประเภทอย่างเงี้ยนะถ้าเลือกตัวเดียวทั้งตัวเนี่ยเลือกตัวนี้ Electronic Semiconductor เลือก NVIDIA และพุ่งจริงๆตอนนี้เพียงแต่มันมีข่าวทำให้ย่อเสียด้วยซ้ำไปเพราะว่าการไป take over บริษัท ARM เนี่ยนะครับมันทำให้ตอนนี้ทางฝั่งอังกฤษเขาสอบสวนในเรื่องของทางเรียกความมั่นคงทางบ้านประเทศเขาอะนะ ว่าขายบริษัทกันได้ยังไงทำกันยังไงถ้าไม่อนุญาตก็อาจจะอยู่ที่อังกฤษต่ออังกฤษก็เสียเปรียบไปจริงๆมันเป็นเขาเรียกว่าก่อนหน้านี้ปล่อยปละละเลยมาจริงๆตัวเองมีสิ่งที่ดีๆอยู่ในประเทศก็ไม่น่าจะให้ขายเพิ่งมาตั้งตัวกันติดตอนที่จีนชิงซื้อไปก่อน หลังจากนั้นก็มีซอฟต์แบงค์ไปขายให้ NVIDIA อีกรอบหนึ่งมันก็เลย ได้มาไปที่ทางฝั่งสหรัฐเฉยเลยนะครับ คราวนี้ค่อยๆย่อย อย่างคุณอีลอน มัสก์เองเนี่ยที่ขายเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่า exercise option นะครับ ถ้าแปลภาษาชาวบ้านเลยก็คือเฮ้ย option มันออกกำลังกายหรือเปล่าเปล่าครับเขาเรียกว่าใช้สิทธิ์นะครับ มันถึงราคาที่ in the money พอดี at the money มันตรง in the money ก็อยู่ในกรอบบริเวณที่ใช้ได้ ถ้า out of the money นะคุณผู้ชมในสัญญาสิทธิ์มันยังใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ ปรากฏว่ามาถึงแล้วเขาใช้สิทธิ์นะครับเพื่อหลีกเลี่ยงทางภาษีนั่นแหละ อย่าบอกว่าหลีกเลี่ยงดีกว่า ภาษาสุภาพก็คือว่าเขาบอกว่าใช้สิทธิ์นะเพื่อให้เกิดประโยชน์ในการ ทางด้านภาษีของมหาเศรษฐี ซึ่งก็ทำกันหลายคนทำกันทุกคนต้องพูดกันอย่างนี้ครับภาษาสุภาพนะ คราวนี้เนี่ยนักข่าวก็ไล่ไล่ไล่มา ทีนี้ผมมาเจอข้างล่างสุดแหละ เพราะว่ามีผู้เชี่ยวชาญมาบอกว่าเฮ้ย จริงๆแล้วเนี่ยการขายเนี่ยตัวเนี้ยที่แกออกมาแล้วแกมันไม่ใช่เพื่อการกุศลหรอกเขาบอกอย่างนี้ เพราะจริงๆเนี่ยถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย แกบริจาคไปเลยมันง่ายกว่าไหม ไม่จำเป็นต้องมาขายแล้วเอาเงิน มันใช้สิทธิภาษีทำไมอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆตอนนี้เขาบอกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยภาษีเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องหลักที่ในผลักดันในการตัดสินใจเรื่องนี้นะ มันยังมีชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนที่เรายังต่อไม่ติดเสียด้วยซ้ำว่าคุณอีลอน มัสก์แกมองอะไรอยู่ ถือเงินสดไปซื้อตัวไหนไหมซื้อทองไหมหรือซื้อหุ้นไหมหรือซื้อคริปโตเคอเรนซีหรือเปล่า ตอนนี้เขายังชี้ออกมาไม่ได้ แต่ก็เอารายงานข่าวชนิดนี้มาให้ดูแล้วกันว่ามันมีเงินสดถืออยู่ที่มหาเศรษฐี ถ้าแกประกาศสำรองทองคำล่ะ ถ้าแกประกาศซื้อหุ้นของบริษัทที่เป็นคู่แข่งแกล่ะ ถ้าแกประกาศซื้อคริปโตเคอเรนซีล่ะ อันนี้ก็แล้วแต่หน้างานนะครับว่าตัวไหนจะวิ่งตัวไหนจะขึ้น อันนี้ก็ประเมินตัวนี้เอาดีๆ ในขณะที่ข่าวนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะแต่ว่าผมจะไปเร็วๆนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังรอเรื่องนี้ครับ ผลการเจรจาการค้าเป็นยังไง นะฮะ เพราะนะครับมันจะทำให้ตัวนี้เขาวางแผนได้คลังวางแผนได้ ตอนนี้มีเพิ่มไป 12 วันเห็นไหมเขาบอกว่าตอนนี้แล้วส่งจดหมายไปหาคุณแนนซี่พิโลซีด้วยนะ ประธานรัฐสภาว่าอ่ะ มีเวลาเพิ่มได้อีก 12 วันจากเดิม 3 ธันวานะ เพดานหนี้จะไปชนอ่ะตอนนี้เพราะฉะนั้นให้ตกลงกันดีๆ จะได้มีเวลาเยอะแยะมากเมื่อขึ้นกว่าเดิม ถามว่าทำไม หนี้มันวิ่งอยู่ครับ นี่คือหนี้ของเขา ส่วนรายได้มันวิ่งช้ากว่าหนี้มันวิ่งเร็วกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยการเจรจาการค้าเอ่ยเพดานหนี้ที่ต้องขยายเอ่ยแล้วก็ต้องหารายรับเอ่ยเนี่ยจำเป็นจะต้องให้เข้ามาไม่งั้นไม่ทันครับ เดี๋ยวมันพังกันทั้งประเทศ ตัวนี้จะเป็นตัวจุดชนวน ถ้าผิดนัดชำระหนี้เมื่อไหร่มันเป็นสิ่งที่ตลาดพันธบัตรมันจะป่วนก่อน นะครับ เหมือนคุณผู้ชมบางท่านถามกันเข้ามาว่าตอนนี้ถ้าเป็นตลาดประกันมันป่วนไหม เพราะว่ามีบริษัทประกันบางบริษัทเนี่ยหลายๆบริษัทแล้วกันทั่วโลกเนี่ยขาดทุนกันเยอะแยะมากมาย ผมแยกอย่างนี้ครับ บริษัทประกันคือเสือนอนกิน คือได้กำไรมาเยอะแยะมากมายอยู่แล้ว มันจะมีแค่บริษัทที่อาจจะ aggressive หน่อยในเรื่องโควิด -19 แล้วแบบว่าเฮ้ยมันกวาดกำไรได้หมด กวาดกำไรได้เยอะ เพราะประเมินว่าโควิด -19 เนี่ยอาจจะไม่รุนแรง หรือว่าแป๊บเดียวหาย ก็เลยออกแบบประกันที่ค่อนข้างจะเสี่ยงกับตัวเอง และผลที่ตามมาก็คือต้องหยุดประกันอย่างที่เราให้เห็นในประเทศเราก็มีเห็นไหมครับคุณผู้ชมนะ ทีนี้เองมันก็เกิดการภาวะขาดทุนกันทั่วโลกนั่นแหละ คำถามต่อมาคือมันดีและมันล้มจนกระทบเป็นยอดไหมคือในมุมของประกันเนี่ยบริษัทเองเนี่ยเขาสมมติเขาขายประกันไปเนี่ยมันเหมือน option นะครับเขามีพันธะผูกพันที่จะต้องดูแลต่อ ถ้าเกิดคุณที่ผู้ซื้อเนี่ยมาใช้สิทธิ์ option ดีๆนี่เองนี่แหละ แต่ในตัวบริษัทประกันเขาจะมีการเขาเรียกว่าการทำเขาเรียกว่าไงกระจายความเสี่ยงเขาต้องขายประกันต่อในสเกลสถาบันก็มี เหมือนกับถ้ายกตัวอย่างตอน Central World ที่เกิดความเสียหายเกิดขึ้นน่ะ ในการชุมนุมประท้วงไม่ได้สื่อถึงเรื่องการเมืองนะตัว Central World ก็ทำประกันไว้ ทีนี้บริษัททำประกันในประเทศเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าตัวเองเนี่ยสเกลถ้ามันเกิดอะไรขึ้นจริงเนี่ยมันรับผิดชอบไม่ไหว ก็ไปขายต่อเนี่ยก็เรียก reinsurance หรือเปล่าผมไม่เข้าใจศัพท์ประกันเหมือนกันนะไปขายประกันต่อให้กับบริษัทต่างประเทศไงครับคุณผู้ชมมันจะขายประกันต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้คุณผู้ชมนะเพราะนั้นเองเนี่ยบริษัทประกันก็ต้องดูว่านะครับ1เนี่ย มีการถ่ายความเสี่ยงออกไปไหม สองสำคัญที่สุดเลยครับในเรื่องการประกันนะครับกำไรสะสมบริษัทประกันเสือนอนกินนะเขาได้กำไรมาเยอะแยะมากมายเพราะว่ามันเป็นเรื่องสัญญาสิทธิ์อย่างเงี้ย ถ้ากำไรสะสมเยอะแล้วหลายๆบริษัทที่มีกำไรสะสมเยอะเหล่านั้นเนี่ยเป็นยักษ์ใหญ่เนี่ยมันอาจจะไม่ล้มครับแต่ถ้ายักษ์ใหญ่เหล่านั้นเนี่ยไม่ค่อยมีกำไรสะสมมีโอกาสนะเพราะฉะนั้นมันต้องมีตัวแปรที่เข้ามาเยอะเหมือนกันคุณผู้ชมคุณผู้ฟังในเรื่องของตัวนี้นะครับ มาดูเนื้อหาในเชิงลึกของทางฝั่งทองบ้างที่ตอนนี้ตลาดกำลังเบสอยู่กับเงินเฟ้อที่มันกำลังจะมาอย่างต่อเนื่องแล้วแหละไม่ใช่ชั่วคราวแล้วแหละ นะครับเทรดเดอร์ท่านหนึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วตอนนี้เขายังมองแล้วก็ทองใน นะ คือจริงๆเขาบอกว่าเก็บทองให้มัน คือบิตเนี่ยคือบอกว่าตอนนี้ยังไม่ต้องรีบขายหรอก ถือไว้ต่อได้ถ้าพูดภาษาเทรดเดอร์กันชาวบ้านเนี่ยเพราะว่าตราบใดก็ตามที่ธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐยังคงอดทนในการขึ้นดอกเบี้ยนะยังไม่ได้รีบขึ้นดอกเบี้ยนั่นแหละทองมันก็ขึ้นในฐานะอะไรก็ safe haven ธรรมดา แต่เป็น safe haven ที่อยู่ดีเขาไม่ได้เข้ามาดื้อๆเพราะว่าใน consumer price มันปรับตัวสูงขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเทียบกัน ในเดือนธันวาเห็นดูปฏิทินเศรษฐกิจแล้วจากข่าวภาคภาษาไทยหรือว่า ข่าวทางฝั่งภาคภาษาอังกฤษเมื่อสักครู่เนี่ยที่เพดานหนี้วันที่15แต่วันที่10เห็นไหมตัว CPI ครับเรายังมีเวลาอีก1เดือน10ธันวายังมีเวลาสัก 2-3 อาทิตย์ที่จะให้ราคาทองขึ้นไปสัก 1,900 1,920 แล้วได้ปลดออกก่อนหลังจากนั้นเนี่ยค่อยมาดูตัวเลขนี้อีกทีหนึ่งก็ไม่ได้สายถูกไหม ขึ้นมา safe haven นะใช่แต่มาดูตัวเลขตัวนี้กัน นะแล้ว Baltic Dry สินค้าแห้งเทกองมันจะทำให้เงินเฟ้อหายไปหรือเปล่าอันนี้ต้องตามดูต่อนะครับในส่วนของทองคำ ทีนี้ถ้าทางฝั่งของคิดโก้บ้างวันนี้เขาเล่นข่าวเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมดอลลาร์แข็งมันก็เลยพุ่งมา ทองก็เลยอ่อนค่าชั่วคราว แต่จริงๆแล้วเนี่ยในสิ่งที่เขาเห็นให้เราก็คือประมาณ 1,880 เนี่ย แนวต้านตัวนี้กับเนี่ยส่วนของเขาเองเนี่ยเขามองว่าจริงๆ 1,830 ในลงฟิโบ แต่ของผมเห็น low เดิม 1,820 แล้วก็มีฟิโบ 1,818 แต่ปรับขึ้นมาเพราะฉะนั้นจะใช้กรอบนะครับ 1,850 1,830 หรือ 1,820 อันนี้ได้อยู่ที่ว่าย่อลึกโซนตรงนี้ย่อลึกแต่โซนตรงนี้มันเป็นรอบเล่นสั้นเดี๋ยวไปดูภาพของราคาทองคุณจะเข้าใจครับ
ขอขอบคุณนะครับสำหรับทุกกำลังใจนะแล้วก็ทุกกำลัง support กำลังสนับสนุนที่ช่วยเหลือให้ค่าขนมค่ากาแฟน้องๆแอดมินในการร่วมทำงานกับผม ซึ่งบางทีไม่ใช่กำลังทรัพย์ก็ได้แค่กำลังใจความรู้สึกดีๆที่มีให้แก่กันเนี่ยแบบนี้ก็ช่วยให้น้องกับผมเนี่ยทำคอนเทนต์และก็คลิปดีๆต่อไปได้นะครับคุณผู้ชม
คราวนี้ดอลลาร์จะแข็งไปยังไงและจะทำให้ตัวอื่นร่วงขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกันก็เหมือนเดิมครับ ตรงนี้ก็ head and shoulder ธรรมดาธรรมดานี่แหละมันมานานแล้วคือ ตอนนั้นที่ทำอย่างเงี้ยคืออยากให้เป็น false signal ถูกไหมถ้าเป็น false signal ทุกอย่างมันจบเลยแต่มันไม่ใช่ false signal มันยืนยันแล้วว่าตอนนี้มันเกิดขึ้นจริงเพราะสิ่งที่จะยืนยันได้มันมีอยู่2อย่างสำหรับ pattern head and shoulder นะก็คือมี break neckline ไปก่อนแล้วก็ break ตัว high เดิมไปเห็นไหมพอตั้งตัวนี้ได้ตั้งตัวนี้ได้เอาละคราวนี้มันก็เป้าไกลๆกันว่ากันที่จุดเดียวเลยครับแล้วลง Fibonacci อีก 97.4 วัน 97.4 อย่างที่บอกครับไม่ว่า Bitcoin เนี่ยขึ้นมาถึงตรงนี้ลองดูทองก่อนนะ ขึ้นมาถึงตอนนี้ทองอยู่ที่จุดไหนก็ตามเนี่ยจริงๆคุณรออีกสักนิดหนึ่ง 1,850 นะหรือ 1,820 โซนอยู่ตรงนี้ซื้อได้ เห็นไหมฮะนี่อย่างลุกขึ้นมาถึงขนาดนี้ไม่ลง เป้าถัดไปคือ 96.25 ทีนี้ถ้าซื้อทองแล้วพอดอลลาร์เขาเป็นรอบที่อ่อนบ้างแบบนี้คุณผู้ชมเนี่ยหลังจากนั้นทองจะไปต่อยาวๆและรอบเนี้ย อาจจะต้องขายทำกำไรกัน ฉันใดก็ฉันนั้นนะขณะที่เขาขึ้นมาบิตคอยน์กำลังลงทองยังไม่ลงใช่ไหมบิตคอยน์กำลังลงลงไปถึงจุดไหนล่ะก็ดูแถวๆ 97.4 ประกอบด้วยก็อาจจะเป็นจุดที่ซื้อคืนเพราะแนวโน้มของบิตคอยน์เองยังคงเป็นขาขึ้นถูกไหม และพอดอลลาร์ย่อตรงนี้เราก็ต้องพิจารณาทำกำไรออกบางส่วนแล้วแหละถ้ามีสัญญาณขายจากบิตคอยน์ก็ต้องขายเพราะถ้าเขาร่วงลงมา 94.65 และไม่หลุดนะครับตัวนี้จะเป็นแนวรับที่แข็งมากๆสเกลระดับรายเดือนเลยแหละและถ้ามันไปต่อคราวนี้แหละครับโลกทั้งโลกเงินมันไหลเข้าตัวนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ที่มันแข็งมากๆและไปต่อมีปัจจัยพื้นฐานเข้าไหมอาจจะมีก็ได้อย่างเช่น QE ฉันลดจริงๆแล้วนะ ดอกเบี้ยฉันก็เรียกว่าฉันขึ้นจริงๆแล้วนะเพื่อแก้เงินเฟ้อมันแข่งกันดื้อๆเลยครับแล้วมันจะดึงดูดเม็ดเงินอีกเยอะแยะมากมาย ที่จะให้เข้ามาที่ดอลลาร์ในเรื่องนี้สำคัญเพราะไฟมันส่องมาแล้วพอไฟมันส่องมาแล้วทุกๆอย่างก็จะจับตาที่ดอลลาร์เช่นเดิม ในทางตรงกันข้ามนะครับภาพที่ออกมาจากทางฝั่งยูโรมันก็ Head and Shoulder แต่เป็นลงเห็นไหม พอลงมาตรงนี้แหละครับคุณผู้ชม 1.099 ตรงนี้นะระหว่างทางอาจจะเป็นแบบนี้ได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะเพราะว่าเส้นค่าเฉลี่ย200วันอาจจะมารับแต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้ก็ประเมินกันที่ตรงนี้แล้วดอลลาร์แข็งยูโรร่วงนี่คือตัวที่จังๆเลยส่วนที่เหลือตอนนี้มันทองมันไม่ใช่ซื้อติดปลายนวมมันผ้านวมแล้วครับติดซื้อกันเยอะแยะมากมายตอนนี้นะครับที่ไม่ยอมลงมาปกติถ้าแข็งขนาดนี้ทองลองคิดดูว่ามันจะลงมาขนาดไหนเห็นไหมแต่ตอนนี้ไม่ยอมลงคนเก็บแล้วไม่ยอมขายออกเสียด้วยซ้ำไป คราวนี้มาที่ราคาทองกันนะครับตัวฟิโบ 1,882 ไม่ชนคือมันชิงกันขาย 1,880 1,778 เมื่อคืนก็ชิงกันขายก่อนทีนี้ถ้าใครขายไม่ทันถือต่อได้ เห็นไหมเนี่ยตัวเนี้ยถ้าใครขายทันแล้ว 1,847 1,850 รับได้แต่โซนข้างล่างครับมันมีอยู่2จุดแล้วตอนนี้ 1,000 ที่โลกเถียงกันแล้วตอนนี้มันก็แล้วแต่ว่ามันจะลงมาจุดไหนละกัน 1,820 1,830 คุณก็อยากได้ของถูกใช่ไหมมันถ้ารอบนี้ลงมามีโอกาสเป็นไปได้อยู่แต่ถ้าสมมุติเขายิงขึ้นไป 1,900 นะ 1,900 บวกบวกอย่างเช่น 1,920 1,930 เนี่ยการย่อลงมาจุดเนี้ย 1,850 จะเป็นจุดถัดไปและอาจจะไม่ถึง 1,830 กับ 1,820 นะการย่อลงมาจุดเนี้ยวันนี้ยังมีโอกาสลงมาได้แต่ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยอาจจะย่อลงมาไม่ถึงเพราะฉะนั้นเองรอได้ครับต่ำกว่า 1,850 นะเอาว่าตรงกลางดีกว่า 1,840 บวกลบเนี่ยถ้าได้ก็พอใจละนะครับในการซื้อคืนหลังจากที่ขายไปแล้วส่วนใครที่มีแล้วถือต่อส่วนระยะกลางระยะยาวก็เก็บแต่แถวจุดนี้เช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้มาดูราคาในประเทศนะถ้าขายไม่ทัน 29,000 ก็ถือต่อครับคุณผู้ชมไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าเสียดายอะไรภาพที่ดียังมีอยู่เงินเฟ้อที่มีอยู่จริงก็ยังดีอยู่เขาเพิ่งอัดเงินเข้าไปในระบบ แล้วเพดานหนี้แค่ขยายไปได้แต่ไม่ใช่หมายความว่าจะไม่มีหนี้หนี้ยังคงมีดีมีอยู่ ย่อลงมา 28,400 แบบเนี้ย 28,200 เพราะค่าเงินบาทแข็งอย่างเงี้ยคุณบวกลบเนี่ยกลางยาวเข้าได้หมด 1,850 เห็นไหมแล้วก็ได้กรอบแล้วกับ 1,820 แล้วกันนะมันสุดๆตรงเนี้ยนะครับกับ ดอลลาร์แข็ง 97.4 ไหมย่อลงมาแบบเนี้ยแข็งตรงเนี้ยซึ่งสถานการณ์ก่อนหน้านี้ถ้าไม่มีเงินเฟ้อปรากฏ 97.4 ป่านนี้ทองได้ลงเละเทะแล้ว กลายเป็นว่าเงินเฟ้อมีเขาซื้อติดผ้านวมกันไม่ใช่ติดปลายนวมกันแล้วตอนนี้ เพราะฉะนั้นเองเนี่ย ถ้า 97.4 เขาขึ้นไปถึงขนาดนี้ทองย่อมันเนี่ยเก็บได้หลังจากนั้นพอรอบดอลลาร์หมดดอลลาร์จะอ่อนและทองมันจะขึ้นแล้วหลังจากไม่ได้ยิง ก็มองว่าให้ย่อก่อนได้ซื้อไม่งั้นมันจะยิงจากจุดนี้ได้เลยไหมได้ถ้าสมมติว่าตัวเลขเศรษฐกิจโดยเฉพาะเป็นคำพูดของธนาคารอย่างที่คุณได้เห็นเมื่อสักครู่ที่ผมเล่าให้ฟัง มันกลายเป็นว่าตัวเลขเศรษฐกิจมันจะมาจากปากของสมาชิกที่มีสิทธิ์ออกสิทธิ์ออกเสียงหรือแม้ไม่มีสิทธิ์ออกสิทธิ์ออกเสียงในเรื่องการขึ้น ดอกเบี้ยหรือการลด QE ของธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐครับ โดยสรุปรอย่อแล้วซื้อได้ถืออยู่แล้วถือต่อได้ระยะกลางเข้าได้ 28,400 บวกลบ 1,850 1,820 ทีนี้ในภาพระยะกลางระยะยาวเราก็จะเห็นภาพแบบนี้เห็นไหมย่อลงมาสิย่อลงมาย่อลงมาฉันเข้าได้เนี่ยสวยแล้วตอนนี้มัน resistance become support 28,400 28,500 บวกลบเข้าได้ครับ 30% ถือได้สำหรับราคาทองนะเป้าต่อไปคุณผู้ชมนะก็ 30,000 นั่นแหละหวังนะครับก็เอาว่าถ้า Goldman Sachs บอกว่า 2,300 เนี่ยเราไม่ต้อง 2,300 ก็ได้ 2,000 ก่อน 2,100 300 เดี๋ยวไล่ราคากันเราดูทุกวันอยู่แล้วนั่นคือภาพระยะกลางระยะยาวและหลังจากนี้ 27,000 คือเป้าตัดไปถ้าเขาขึ้นดอกเบี้ย เห็นไหมครับเขาขึ้นดอกเบี้ยหรือ QE อย่างเงี้ย และดอลลาร์ไม่มีร่วงแต่ถ้าสมมุติว่าตรงนี้มันยังมีนโยบายที่เพิ่มเติมอย่างดอกเบี้ยจะขึ้นอีกดอกถอยมายังเป็นทรงเดิมอยู่ระยะกลางระยะยาวคือย่อลงมาลึกๆ 24,500 ไหมถ้าสมมุตินโยบายหรือขึ้นดอกเบี้ยดีแต่เราจบรอบตรงนี้ก่อนขายลดความเสี่ยงกันก่อนย่อลงมาเล่นกรอบนี้ไหมหรือถ้าไม่ก็ลงมา 28,000 24,500 ในอนาคตยาวๆนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ย เอาว่าสั้นก่อนวันที่10ธันวาเอาแค่นี้ก่อนนะครับเอาแค่นี้คือหวังให้ขึ้นไปแถวตรงนี้จะได้ปลดของปลดออกกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันถ้าย่อลงมาถ้าไม่ย่อไปต่อเดี๋ยวค่อย follow ตาม นั่นคือเนื้อหาสาระในช่วงเช้านะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและกลับมาพบกันใหม่เย็นนี้ สวัสดีครับ